โอเคก็สวัสดีทุกคนที่รับชมใน All Star Tower Defense นะผม วันนี้ก็จะมาพาทุกคนลง ไอ้ Adventure นะผม ในโหมดของกัปตันเลดนะผมก็ ทีมแล้วแต่คนมีนะผมรอบนี้ ก็เราต้องใช้ตัวแขก category กัปตันนะผม ใครมีฟาลคอนใช้ฟาลคอน ใครมีลูฟี่ใช้ลูฟี่ ใครมีมิโลดัสใช้มิโลดัส ไอ้นี่ไม่ต้องนะผมไม่ต้อง เล่นยากไปหน่อย ไอ้ลุงข้ามีก็เล่น หรือข้ามีไอ้นี่ก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่า work ไหม ก็รอบแรกผมจะเอาทีม6ดาวล้วนไปเล่นนะผม เดี๋ยวผมค่อยเอาไอ้พวกนี้มาเล่นทีหลังนะผมโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผม มีตัวอะไรบ้างนะผมก็ Fire Officer เป็น DPS หลักนะผมเป็นธาตุไฟนะผม ใครไม่มีใช้รีไวแทนได้นะผมคิดว่านะ น่าจะแทนกันได้ หรือใส่คู่ก็ได้ตังมันเยอะเหลือเฟืออยู่ ใครมีไอ โชเฟอร์ไอจากบีดนะผมหรือตัวนี้มันทำยากนิดนึงนะผมเอ้ยก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก ไปลงด่านไอ้ sniper raid มีโอกาส drop อยู่นะผม drop บ่อยมากตัวเนี้ย น่าจะไม่ยากนะ ผมไป ลงมา5รอบ drop 3ตัวแล้วผมก็ ถือว่าทำง่ายนะผมถือว่าทำง่าย มิสซูริผมเอามาเป็นตัว damage หลักนะผมจริงๆเอาแต่ค่าเดี๋ยวผมบอกก่อนมิสซูริเป็นตัวที่ตีแอร์ได้นะผม ในด่านนี้มีแอร์นะผมถ้าใครเอา ไอ ชื่อ กิฟฟินใครมีกิฟฟิน slow แอร์นะผม เราสามารถฆ่าแอร์ได้นะผม ฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ต้องใช้มิสซูริช่วยตัดเลือดแอร์นะผม ตัวนี้สำคัญมากนะผม ต้องเอามานะผมตัวนี้5ดาวมันจะเป็น DPS ไม่ได้นะผมให้เอา6ดาวมาเลยนะผม ผมเอาร่าง6ดาวมาเพื่อมาตีตัวแอร์นะผม แต่นี้ตัวแอร์มีปัญหานะ น่ารำคาญเลยแหละ หนวดดำกับพวกสองตัวนี้น่าจะพื้นฐานแหละเอามาทุกคน ใครเล่นไอ้ กิฟฟินนะผมเอาหนวดดำออกได้นะผม ใส่กิฟฟินแทนนะผม โอเค เดี๋ยวทำไป2ทีมเหมือนเดิมนะผมสำหรับคลิปนี้ผม โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเราไปลุยกันเลยนะผม มา กัปตันเลด
เริ่มมาเราจะวางตัว ซีฟุยก่อนเลยนะซุยโฟนซุยโฟนเซาลีนแล้วกันเรียกยากเรียกแม่ง เพราะว่าบาร์ปุ๊บได้กิล slow ตั้งแต่แรกเลยนะผมเราค่อยหนวดดำนะผม slow แปะอีกทีหนึ่ง มา slow ไปเลย จากนั้นก็เอารอมาวางไว้นะ รอวางไว้ แต่อัปเกรดให้เราอัปเกรดแบบระมัดระวังนะ เพราะถ้าอัพเกินก็ลั่นนะผม นั่นแหละ เดี๋ยวชิบหายเอาตังค์ไม่พอนะ ผมจะวาง Fire Officer ไว้ตรงนี้นะผม ก็เป็นตัวที่ burn แรงนะผม แล้วก็ โจทาโร่นะผม จริงๆจะอัพเป็นหยุดเวลาใหญ่เลยก็ได้นะโจทาโร่ แต่ในทีมนี้ผมขอไม่ใช้แล้วกัน ขอเล่นตึงๆก่อน มิสซิลี่ก็อัพระวังนะผม ในเส้นนี้อัพระวังทุกตัวนะผม อัพเกินยังไม่ได้นะ เดี๋ยวตังค์มันจะไม่พอช่วงหลัง ถ้าลั่นก็ช่างมันนะผม ปล่อยเลยก็ได้ ค่อยๆอัพไปนะ ค่อยๆอัพไป 8 ตัวนะผมวางให้ครบ 8 ตัวไปเลย เอาให้ถึงขั้นไฮบริดพอ ให้มันตีแอร์ได้แค่นั้นแหละ รอเพิ่มอีก เราจะเอารอเป็นตัวตีนะผมตอนนี้ ครับระมัดระวัง ถ้าลั่นก็ชิบหายนะผมเริ่มใหม่ แต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะ เดี๋ยวจะลองเล่นดู รอให้ครบ8ตัว เรามีเวลาเล่นเยอะนะผม เพราะว่า มันอยู่อีกไกลไม่ต้องรีบหรอก นี่คือ wave 1เป็น wave ที่เรา set up ได้เนาะ จริงๆจะกดโจทาโร่ไอหยุดเวลาใหญ่ก็ได้เนาะ เนี่ยไอ้500,000ตรงเนี้ย เราสามารถเอามาหยุดเวลาโกโจใหญ่ได้ เอ้ยไม่ใช่โกโจดิ ไอ้นี่ แต่ว่า ขอเน้นพวก นี้แล้วกัน เอามาทำ damage เพิ่มนะผม เพราะว่าทีมนี้ damage อาจจะขาดนะผม damage แอร์ ก็น่าสำคัญอยู่เหมือนกันอะ วางเช่าหลินไป เอาเป็นตัวตีช่วยเนาะ มันก็จะใช้เงินเยอะนะครับ อย่างที่เห็น ขายข้างหน้าก่อน เรามาวางตรงนี้ ประมาณนี้แหละ แล้วก็เล่นหยุดเวลาเนาะ พอระวัง DPS ครบแล้วก็ มา เนี่ยไม่ได้อัพแค่500,000นะครับผม เราก็เล่นหยุดเวลาเนาะ จริงๆหยุดเวลาขยับลงมาข้างล่างหน่อยก็ได้นะผม เพราะระยะมันมีมุมที่ระยะไม่ถึงแล้ว จริงๆอ่ะออฟระยะของมิสซิเลียควรเอามาใส่ให้โจทาโร่นะผม แต่ไม่ต้องละ ไม่ต้องละ ผมวางโจทาโร่หลายตัวนะ เพราะว่า ผมเป็นคนที่หยุดเวลาพลาดบ่อยนะผม ฉะนั้นจะได้หยุดแก้ได้นะผม ถ้าหยุดพลาดไหนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย หยุดแก้เนี่ยอย่างเงี้ย ผมชอบกดหยุดพลาดนะผม คูณ3เลย ผมว่าโอเคแล้วล่ะตรงเนี้ย โอเค คลิปนี้ผมจะเร่งเวลาแล้วกัน มันก็ทำลูปเดิมแหละ วนๆไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่เราเร่งเวลาอยู่นะผมก็อยากจะบอกว่า ตัวเลทเนี่ยมัน วิ่งเร็วขึ้นนะผม ให้หยุดเวลาให้ถี่สุดที่ทำได้นะผมกดคูณ1หยุดเวลาเอานะ อย่ากดคูณ3หยุดบอกเลยไม่กดไม่ทันนะผม ก็ เวลากดรอนะผมเราจะกดแถวหลังนะผมเพราะระยะตีเราไกลพอนะผมฉะนั้นแล้วเล่นรอข้างหลังนะผมคือจุดที่ดีที่สุดนะรอถ้าจะเล่นรอตรงนี้ เนี่ยพอมันใกล้ฐานประมาณนี้ เราจะมีมุมรอก็คือ รอตรงนี้นะผม เช็คระยะดีๆนะผมกดไปเลย ระยะมันสุดเท่าไหร่ก็เอาตรงนั้นนะผมนี่แล้วเราก็จะย้อนมันมาได้ไกลมากๆนะ เรียบร้อย ในส่วนของตัวบินนะครับผมตัวบินเนี่ยเป็นตัวที่เป็นปัญหาที่สุดของด่านนี้นะผมฉะนั้นแล้ว เราไม่ได้เอา slow บินมาเราไม่มี slow บินนอกจาก ไอ้เกล slow นะผมซึ่งเกล slow มันไม่พอนะผมที่จะ slow มันนะผม ให้คุณยื้อให้นานที่สุดเขาจะทำได้นะผม เขาเอาเท่าที่ทำได้นะผมตัดเลือดให้มันไม่ชนบ้านเราตายอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าให้มันต่ำกว่า 1B ให้ได้นะผมทำไงก็ได้ผมตอนนี้หยุดเวลาจะ เอาตัวมาตีอะไรพวกนี้ ซึ่งผมเอาตัวมาตีเยอะนะผมแต่ว่าเราไม่มี slow นะผมฉะนั้นเอาที่ทำได้นะผมบอกเลยว่าต่อให้เล่นทีมตึงก็ ไอตัวแอร์ก็ลำบากเหมือนกัน เดี๋ยวผมทำทีมตึงอีกทีมหนึ่งครับผม ก็จะเป็นทีมที่ใช้ตัวจาก Stardust นะผม อาจจะไม่ใช่7ดาวทั้งทีมเหมือนบางทีมนะผมแต่ว่า 7ดาวมัน เก่งไหมมันก็เก่ง แต่มันไม่ได้สุดขนาดนั้นนะผม มันมีตัว6ดาวที่เก่งกว่านี้นะผมในเซตนี้ ที่เอามาลงแล้วเก่งกว่า ก็คือเอามาแทนไอ้พวกที่ผมเล่นในคลิปนี้ได้นะผม ไอ้คลิปเนี้ยมันมีตัวทดแทนเยอะนะผมเอามาแทนกันได้หลายตัว เดี๋ยวเอามาแทนให้ดูนะผมว่าทีมที่2เป็นยังไงเนาะ ขึ้นเว็บ4มานะผม มาเป็น Decelerate นะผม
รู้สึกว่า wave 4จะมี2แบบนะผม มันจะมีออกมาเป็นโคลนกับเดซเลตตัวนี้นะผมไอชื่อเหลือง ชื่อเหลืองที่เรารักนั่นเอง ถ้าเราเจอชื่อเหลืองเราทำไงนะผม เล่นเหมือนเดิมนะผม แต่ว่าเดซเลตผมยอมรับว่ารับมือง่ายกว่าโคลนตรงที่ ค่าเจอเดซเลตนะผม เดซเลตช้าช่วง ข้างหลังนะผม ช่วงแรกมันจะเร็วนะผม ฉะนั้นช่วงแรกเราอาจจะไม่ได้โฟกัสตรงนี้เยอะเท่าไหร่นะผม เราจะเล่นข้างหลังเป็นหลักนะผมเดซเลตในการรับมือมันง่ายมากเนาะ มันจะช้าแบบช้าสุดๆเลยตอนมันอยู่ข้างหลังนะไอ้เส้นหลังสุดอะที่เรากดรอเส้นนั้นแหละเราจะเล่นตรงนั้นเลย เราข้ามมันได้ภายในเส้นตรงนั้นเลย ฉะนั้นถ้ามันหลุดจากช่วงนี้แล้วเลือดมันไม่ถึงครึ่งไม่เป็นไรเนาะ เราสู้มันได้นะตัวนี้ไม่ยาก แต่ถ้าเราเจอโคลนก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โคลนเนี่ยตึงเลยถ้าเจอในทีมเนี้ย แต่คิดว่าไม่เจอหรอก หวังว่านะ ก็แค่อย่าให้มันเจอผมไม่รู้มันสุ่มมากี่เปอร์เซ็นต์นะ ว่าจะออกเป็นโคลนหรือจะออกเป็นตัววิ่ง เรามาขึ้นในส่วนของ wave 5นะผม wave 5เนี่ย ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าบอสตัวนี้ stun ได้นะผม โจทาโร่แบบไอขอพรจะดีที่สุดในการรับมือกับมันนะผมค่าเล่นโกโจอาจจะต้องวางขายนะผม ซึ่งเหนื่อยนะผม ไอ้ก็เหนื่อยพอๆกันอะ เพราะต้องกด manual ทั้งคู่นะผม ผมจะให้ไอ้บอสเข้ามาใกล้ๆขึ้นหน่อยนะผมให้มันเลยเส้นตรงเส้นแรกไปก่อน ให้มันเข้ามาใกล้ๆแล้วค่อยหยุดเวลานะผมเวลาในการหยุด ควรจะกดคูณ1นะผมคูณ1นะผมอย่างเงี้ยปรับคูณ1กดหยุดเวลาเอานะผม จังหวะการหยุดเวลาให้จำขึ้นใจนะผมว่า หยุด2 stun 1ก็คือ เราหยุดได้2ครั้งโดยที่ไม่โดน stun ครั้งที่3จะโดน stun ให้กด skill ค้างไว้นะผมเราให้กดหยุดเวลาตรงนั้นแทนนะผม อันนี้สำหรับคนที่เล่นโกโจนะผม โกโจหยุดเวลานะผมหรือตัวอื่นที่ไม่ใช่ skill อย่างเงี้ย ไอโจทาโร่ขอพรมันจะเป็น multi ability นะผม มันมีหลาย skill แต่ว่ามันก็มีแค่ skill เดียวให้กดแหละ แต่ถ้ามันกดแบบเนี้ยก็คือไม่ต้องกลัว stun นะผมก็จำไว้ว่า หยุด2 stun 1ไอครั้งที่3มัน stun นะผม stun ทั้ง map
ไอเวลาที่มัน stun อ่ะให้ตั้งคูณ1นะผมมันจะได้หาย stun ไวๆนะผม นะปรับคูณ3 stun แม่ง stun ยับยับเลยนะผมพูดเลยผมเตือนไว้ก่อน ในการปรับคูณนะผม สำคัญมาก ผมจะเตือนอย่างนี้ทุกคลิปแล้วกันเผื่อคุณมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะผมไม่ได้ดูไกด์อื่นนะผม ไอ้ไกด์ที่ผมเคยทำไกด์อื่นๆนะผมบอกอย่างนี้เสมอนะถ้าเจอบอสที่ stun ได้นะผม ให้ปรับคูณ1กดหยุดเวลาโจทาโร่ แต่ถ้าเล่น ไอ้ โกโจอะ หรือว่าโจทาโร่ธรรมดาไอ้โจทาโร่ขาวอะ ที่ไม่ใช่ร่างขอพรอะ นั่นแหละเล่นหยุดเวลาแบบนี้แหละ ก็คือ หยุด2 stun 1ไอ้ตอน stun อะเราต้องขายสมมุติว่าคุณวาง โกโจไว้6ตัวใช่ไหมตัวที่7จะเป็นตัวที่คุณวางขาย แล้วก็กลับไปใช้ตัวที่คุณวางสติยืนตีนะผมนั่นแหละวิธี ไกด์เทคนิคมีแค่นี้แหละแล้วก็เล่นตามคลิปเลยครับผม โอเคก็เรียบร้อยนะผมสำหรับบอสตัวนี้ ทีมนี้มาอาจจะดูตึงไปนะผม แต่ถ้าเล่นแบบหัวสบายนะผม มันก็ไม่ได้ตึงขนาดนั้นอะ แค่ผมทำให้มาดูตึงเฉยๆนี่เรียบร้อยนะผม บอสตายละ ยังเหลือทางอีกนิดนึงก็ปรับคูณ3เล่นเลยเพราะว่ามันไม่ต้องโฟกัสจริงจังอะไรขนาดนั้นละ ก็ไม่ drop นะผม orb ได้เป็นสตั๊ดผ่านครั้งแรกแหละ เดี๋ยวไปดูเจอกันอีกทีมนะผม
ไม่ drop เอาละเราก็มาอยู่กันในทีมที่2นะผม ทีมที่2นี่ผมจะใช้ป้าอุรุฮาระนะผม อุรุฮาระจะเป็นตัวขึ้นไหลนะผม เพราะว่าอุรุฮาระมี buff กัปตัน 15% นะผม เป็นตัวเดียวเลยที่หาได้ตอนนี้นะ ก็ตอนนี้ตู้รู้สึกว่าจะหมดเวลาไปแล้วนะผม ก็ใครไม่ได้กดไว้ก็ขอโทษด้วยนะผม อาจจะไม่มี DPS หลักนะผม แล้วก็โมจิหรือคาตาคุรินะผม เอาจริงๆแบ็กสโลผมไม่ค่อยชอบนะ จริงๆก็ใช้ฟาลคอนแทนกันได้นะผม เอามา slow air นะตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะให้เหตุผลอีกทีว่าทำไมผมไม่ชอบแบ็กสโลนะผม ผมชอบใช้ slow ธรรมดามากกว่านะผม แล้วก็คู่กับซูโฟยนะผม ไอเช่าหลีนะเอาเช่าหลีมาแทนไอ น้องมิซึรีได้นะผม เอามาแทนกันได้นะผม ก็ใครที่ เล่นแว็กสโลนะผมไม่ต้องใส่ แว็กไอเกียวสโลสักตัวเลยนะผมเอาออกไปเลย ใส่เป็นตัวตีแอร์ตัวใดก็ได้ครับผมที่ เป็นตัวเพิ่มเติมเฉยๆครับผม เพราะว่าทีมเนี้ย ผมเอา จริงๆผมชอบ slow ธรรมดามากกว่าแว็กสโลเอาจริงๆอะ แต่ในเซตนี้ผมจะเล่นเป็นแว็กสโลแล้วกันให้รู้ว่าความแตกต่างของตอนเล่นยังไงบ้างนะผม เนี่ยเอามาแทนกันได้นะผมเนี่ยเล่น combo คู่กันแล้วผมสองตัวเนี้ย ก็แนะนำให้ทำไว้ผมเซตนี้เจ๋ง เพราะว่า กิฟฟิตมัน slow air ได้ นี่เสาเอามาแทนเสาหลักความรักนะผม ส่วนถ้าใครมีนางาโตะก็เอามาเล่นก็ได้นะผม แต่ผมไม่มีนะผม ผมไม่ได้ทำนะผม ผมกดตู้ไว้แล้วล่ะ แต่ว่า ขี้เกียจทำนะผม ผมไม่มีเวลาทำ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำมาทำไมผม ตัวมันเก่งมากก็จริงอ่ะ แต่มันคือการที่ต้องจัดทีมใหม่อ่ะ คุณมีเหมือนคุณมีคูลเลอร์อ่ะ คือมันเก่งระดับคูลเลอร์ มา เรามาพูดถึง DPS อย่าง Fire Officer กับพี่ดากนะผม พี่ดากกับตัวเนี้ย damage แรงพอๆกันนะผม แต่ว่าพี่ดากแอบแรงกว่านะผม แต่ว่าตัว Fire Officer ระยะจะดีกว่านะผม ไฟดำกับไฟเล่นคู่กันได้แล้วมันแรงนะผม แนะนำให้เล่นคู่กันนะผม ก็เสาหลักความรักเอาชูเฟิร์นมาแทนได้นะผม ถ้าเล่น slow ธรรมดานะ ก็ใครไม่มีก็เล่นพวกเมเรลดัสเอ้ย มันน่าจะมีกันแหละ ไอตัวนี้ขั้นต่ำ รอกับโจทาโร่ก็ปกตินะผม ไม่ต้องเปลี่ยน ตัวหยุดเวลาใส่ออฟระยะนะผม ตัวหยุดเวลาเอาเหมือนเดิมนะผมโกโจเล่นได้นะผม แต่ว่าโกโจอย่างที่ผม อาจจะยังไม่ได้บอกนะผม ไอโกโจผมอะหาย ไม่ใช่หายหรอก โดน สุคุนะตัดครึ่งมาแล้ว เรียบร้อยนะผม เป็น7ดาวไปแล้ว ก็ป้าโอรุฮาระครับไม่มีก็ใช้สองตัวนะคู่นะผม นางาโตะถ้ามีก็เอามาเล่นได้นะผม เอาตัวตัวออกได้นะผม ป้าโอรุฮาระก็ยังไงก็ damage แรงสัสๆอยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นแล้วถ้ามีก็เชียร์ให้เล่นป้ามากกว่านะผม ไอ้2ตัวนั้นมัน damage ไฟแรงก็จริงอะแต่เราจะเล่นเหนื่อยหน่อย นะเริ่มมาเราก็จะเอา โจทาโร่ เดี๋ยวโจทาโร่รอบนี้ผมจะให้ถึงขั้นหยุดเวลาใหญ่ เพื่อให้เรามีเวลา set up เยอะนะผม มากด อัปเกรดสุดไปเลยสุดขั้วกดปุ๊บหยุดเวลาเรียบร้อย แล้วก็ slow วางให้เรียบร้อยนะ slow ผมจะวาง slow ก่อนนะ วางให้ครบ4จุดนะก็ให้มันทั่ว map ครบทุกจุดที่ ให้มันเอาให้มันทั่วถึงอะเอางี้ดีกว่า ใครเห็นว่ามันมีมุมนิดนึงขยับมาหน่อย ขยับมาอีก เรามีเวลาเยอะนะเราไม่ต้องเสียดายตังค์แล้วตรงนี้ เพราะยังไงตังค์เราก็ไม่พอวางทุกตัวนะ เราเอาเข้าที่ได้ และเอาจริงๆมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นด้วย มิสซูริที่เราใส่ในทีมก็คือเอามาใส่ไว้เฉยๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะมิสซูริอ่ะ ก็พี่ดากนะผม คือมิสซูริมันคือตัวแบบอยากแจกใส่อะไรที่ ราคาน้อยน้อยๆงบน้อยๆเอามาใส่ได้นะ ก็คือเป็นตัวที่แบบ filler มันคือตัวเติมทีมเฉย รอ อัพสุดกดสุดได้นะผมเพราะว่าเห็นไหมตังเราไม่พออัพนะผมเพราะว่าเราลง DPS 2ตัวนั้นนะผม เราก็สามารถกดอัพสุดได้เลยนะไม่ต้องกลัว แบบทีมแรกนะทีมแรกนี่ต้องระวังนะผม กดลั่นเกินนี่หยาบแค่นั้นแหละมา อัพไป จริงๆทีมแรกถ้าเล่นโจทาโร่หยุดเวลาใหญ่ก็ ไม่ต้องกลัวตรงนั้นก็ได้มั้ง แต่คิดว่าเงินอาจจะไม่พอแหละก็แล้วแต่ บางจังหวะก็คิดได้เพิ่งคิดได้เงี้ย ใช่แล้วก็รอพยายามวางชิดฝั่งนี้ฝั่งเมาส์ที่ผมชี้ผมชิดไปเลยนะ อย่าไปวางชิดหน้านะเราต้องพยายามตีถึงแผงหลัง แถบหลังให้ได้ หยุดเวลาอย่างที่ผมบอกจะวางไว้หลายตัวนะ ปกติคนเขาจะเล่นแค่3ตัวใช่ไหมแต่ผมเป็นคนที่กดหยุดเวลาพลาดบ่อยสุดๆเลยนะผมไม่ถนัดในการหยุดเวลาแบบนี้นะไม่ถนัดเลย การที่ต้องกด skill 2 skill 2ครั้งอะ โคตรไม่ถนัดเลยพูดเลย6ตัวไหมไม่ต้องหรอกมั้ง คีย์เหลือลงมิสซิเลียนะ ตั้งเหลือเนี่ยเห็นไหม นี่อันนี้คือเรือจะครึ่งหลอดแล้ว ระวังมิสซิลีเลย มิสซิลีเป็นตัวแค่มาเติมเฉยๆนะผมก็ อะไรขาดหายไปก็เอามาเติมให้แล้ว ผมอยากตีแอร์ก็เอา มิสซิลีมาช่วยตีแอร์แล้ว สุดท้ายแล้วเราจะอัพได้ไม่ อัพไม่ได้นะ <laughs> ขาดนิดนึงแต่ไม่เป็นไร สุดท้ายแล้วเราแค่ใส่เอามาเพิ่มเติมเฉย เราไม่ต้องใช้ก็ได้ตัวนี้ มาคูณ3เลยไอตัวนี้มันจะตายละผมยังไม่หยุดเวลานะ เอาจริงทีมเนี้ยไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะผมก็เล่นแบบทีมแรกเลย เผลอๆผมอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเพิ่มเติมกันนะ แล้วกัน
ใช่ผมเพิ่งนึกออกนะผม ใช่คาตาคุริมันเป็น slow แบบชุบแป๊บหนึ่งนะผมมันจะมีจังหวะที่คาตาคุริ slow มันหายนะผมฉะนั้นแล้วหยุดเวลาดีๆนะผม บางที slow มันหายปุ๊บมันจะพุ่งด้วยความเร็วสูงนะผมต้องระวังนะตรงนี้ หยุดเวลาให้ทันนะผมก็แต่ก็จะมีจังหวะที่นรกนะผมก็คือ มันมาเร็วช่วงที่ cooldown หยุดเวลาอยู่พอดีนะผมก็ มันจะทำให้ มันออกไปเร็วนะผมทำให้ไอ้ที่มันควรจะ slow มันไม่ slow มันก็ไปไกลกว่าเดิม ตรงนี้ก็ระวังหน่อยนะผมอยู่มันจะพุ่งด้วยความเร็ว High Speed Voltage จะเร็วฟูบอะไรก็ นั่นแหละ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมีจังหวะที่มันจะแมวเนี่ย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  <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยมาตะโค้งหนึ่งอ่ะโอ้โห หยุดเวลาแบบอันนี้คือหยุดแบบโอเคอยู่นะแต่ว่า แต่อย่าทำนะกดคูณ3หยุดเวลามัน คือคุณต้องแบบ ขี้เกียจแล้วจริงๆอ่ะคือแบบไม่ไหวแล้วปล่อยเลย นั่นแหละ ที่จริงถ้าเรากดคูณ3ข้องก็โอเค แต่ว่าเว็บ5อย่าทำนะ เรื่องคูณ3หยุดเวลาเนี่ย คูณ3หยุดเวลา นั่นแหละ ไอหยุดเวลาใหญ่ก็เก็บไว้เล่นกับเวฟ3เวฟแอร์ก็ได้นะผม แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะฆ่ามันนะผม โอเคผมไม่มีอะไรพูดแล้วกันขอเร่งความเร็วข้างคลิปเลยแล้วกันไป
Wave 4เราเจอโคนนะผมในรอบนี้ วิธีรับมือโคนก็จริงๆถ้าเรา damage เยอะในทีมนี้ไม่น่าห่วงไม่น่าเป็นห่วงนะถ้าเจอโคนอะ วิธีรับมือโคนง่ายๆนะผมก็ หยุดเวลานะผมก็คือหยุดแบบเราจะไม่กดหยุดตอนที่มันใกล้ตายนะผมให้หยุดตอนที่โคนตายแล้วออกมาแยกร่าง ให้กดหยุดจังหวะนั้นนะผม เรียบร้อยนะผม ตาย ไหนดูดิจะเอา drop ไหม orb Drop ครับผม orb ขออนุญาตเก็บภาพไว้นะผม เป็น orb ของป้านะผม orb ไอตัวแรกที่เราใส่ในทีมนะผมตัวนั้นแหละ เป็นป้าเลือดนะผม ป้าโอโนฮานะอะไรสักอย่างอ่ะเออนั่นแหละ โอเคแล้วเจอกันสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม